สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดถึงกระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ หรือ Life Cycle Model นะคะ Software Development Life Cycle Model นะแต่จะเป็นในมุมมองของเอ่อ HCI Design หรือ UX UI Design มากกว่านะคะ คือมันจะมีกระบวนการที่ไม่เหมือนกับเอ่อพวกการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ Waterfall เป็นต้นนะคะ แบบเราจะคุ้นเคย Waterfall Spiral แล้วก็พวก แจด อาร์ เอ ดี ใช่ไหมคะ Agile นี่คือการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เน้นซอฟต์แวร์เป็นหลักนะคะ แต่ถ้าเรามาพูดถึง Life Cycle Model ของการพัฒนาซอฟต์แวร์โดยเน้น UX UI นะ มันจะไม่เหมือนกัน แต่แน่นอนกระบวนการการพัฒนา มันก็จะมีขั้นตอนหลักๆอ่ะอยู่ สี่ห้า ขั้นตอนนี่แหละนะคะ ก็เก็บ requirement ออกแบบ แล้วก็พัฒนา แล้วก็ทดสอบ ถูกไหมคะ ถ้าเรามองถึง waterfall waterfall คืออะไร คือการทำแต่ละขั้นตอนให้มันเสร็จ เก็บ requirement ให้เสร็จ แล้วค่อยอ่ะมาออกแบบ ออกแบบเสร็จ แล้วค่อยมาพัฒนา ถูกไหมคะ พัฒนาเสร็จแล้วค่อย test เนี่ย waterfall มันจะมีเส้นลงเส้นเดียว มันจะไม่มีเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเอ่อ waterfall ถูกไหมคะ การพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่ทาง UX UI จะบอกว่าไม่ได้นะ แน่นอนแหละ การเก็บ การเก็บ requirement เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเก็บ requirement ก็เก็บ requirement ของผู้ใช้ ถูกไหมคะ พอได้ requirement เสร็จแล้วก็มาออกแบบนะคะ ออกแบบในที่นี้ก็มาดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง non functional requirement มีอะไรบ้าง ถูกไหมคะ แล้วก็มาออกแบบ ยู ไอ แล้วก็มาออกแบบกระบวนการการทำงานเขียนซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะเสร็จแล้วก็จะมีการทดสอบ เนี่ย มันก็จะมี สาม กระบวนการเหมือนกันแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์แต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเน้น UX UI หรือจะเป็นแบบ waterfall นะ มันก็จะมี สาม ขั้นตอนหลักๆ ในการทดสอบนะคะกระบวนการการทดสอบเราบอกว่าก็ไม่เห็นยากนี่ อยากได้ UX UI ใช่ไหมก็ช่วงทดสอบนี่แหละนะทดสอบก็เอาทดสอบไม่ใช่แค่ฟังก์ชันอย่างเดียวว่ามันคำนวณถูกไหม แต่ทดสอบ usability ด้วยว่าผู้ใช้รู้สึกยังไง layout ภาษาจำนวนการกด ก็ทดสอบอย่างนี้ไม่ได้เหรอ ได้ค่ะ แต่มันจะเพียงพอไหมสำหรับระบบของคุณ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับระบบอีกนะว่ามันจะไปตอบโจทย์ผู้ใช้ขนาดไหนนะอย่างที่บอกคือการทดสอบเนี่ยนะมันมีการทดสอบสองฝั่งถูกไหมคะ verification นะก็คือทดสอบว่าเฮ้ย product เนี่ยมันพัฒนาออกมาถูกต้องหรือเปล่านะคะแล้วก็มีส่วน validation validation นี่แหละคือการบอกว่าเฮ้ย product ที่ออกมามันตรงกับความต้องการของผู้ใช้ไหมนึกออกไหมคะ อันแรกจะเช็คว่าเราเขียนโปรแกรมถูกไหม มีบั๊กไหมอะไรพวกนี้ verification แต่พอ validation จะเริ่มมาเช็ค usability เอ๊ะใช้แล้วผู้ใช้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ พอมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยมี gap อะนะพอพัฒนามาเสร็จแล้วแล้วมา test ตอนสุดท้ายมา test ส่วนเนี้ยโอเค test product right เนี่ยคือถูกต้องแหละ มันทำงานได้ตามที่โปรแกรมเมอร์เขียนมา แต่พอเอามาให้ผู้ใช้ใช้ไม่มันไม่ใช่อ่ะเนี่ยมันมี gap อยู่มันมีช่องว่างตรงนี้อยู่นะเขาก็เลยบอกว่าเราจะพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยถ้าเราจะเน้นระบบที่มันมีการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เยอะๆนะคะไม่ใช่ระบบที่มันทำงานเองอัตโนมัติผู้ใช้แค่พิมพ์โน่นพิมพ์นี่นิดหน่อยอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่ามันจะต้องเป็น life cycle ในการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ interactive system นะคะมันจะมานั่งรอให้เก็บ requirement เสร็จแล้วมาพัฒนามาออกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะทุกกระบวนการต้องมีการเอา feedback นะแล้วก็ถ้ามี feedback ที่ไม่ดีก็ต้องสามารถกลับไปแก้ไขได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราจะพัฒนาระบบที่มีการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เยอะๆ เขาบอกว่า linear linear sequence ในการทำงานพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ waterfall เนี่ยมันจะไม่ work เพราะคุณรอช้าเกินไปกว่าผู้ใช้จะได้ให้ feedback กับคุณนะเขาก็เลยว่าทำงี้ไม่ได้นะ ถ้าเป็น interactive มันจะต้องมี feedback เยอะๆนะคะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นมันก็เลยเกิด Usability Engineering Life Cycle Model ขึ้นมานะเขาบอกว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์นะหรือพัฒนาอะไรขึ้นมาที่อยากเน้นการใช้งานได้นะคะจะต้องมีการวัดประสบการณ์ของผู้ใช้นะคะการวัดประสบการณ์ของผู้ใช้ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้อะไรคะ usability goal user experience goal ถ้าใครจำตรงนี้ไม่ได้ย้อนกลับไปดูวิดีโอของอาจารย์นะคะ ในส่วน usability goal user experience goal ว่ามันคืออะไรบ้าง เพราะบอกว่าการสร้างระบบขึ้นมาแต่ละครั้งน่ะ คุณจะต้องเลือกว่าเราจะวัด usability อะไร เป็นปัจจัยสำคัญของผู้ใช้ที่เขาจะใช้แอปนี้ได้ และมีประสบการณ์ที่ดี เลือกตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าโอเค ถ้าเราบอกว่าเเขาใช้แล้วจะต้องสนุกนะมีความเพลิดเพลิน เราก็จะต้องวัดว่าถ้าผู้ใช้เสร็จแล้วมาประเมินผลเขาจะต้องได้ค่าความเพลิดเพลินและความสนุกมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ สี่ เต็ม ห้า ขึ้นไปนะอันนี้คือการตั้งเกณฑ์ไว้ ดังนั้นนะคะ การที่เราตั้งเกณฑ์เหล่านี้ไว้เนี่ย มันก็เลยบอกว่าคุณจะต้องวัดกับผู้ใช้ คุณจะขาดผู้ใช้ไม่ได้เลยนะเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นกระบวนการการสร้างนะซอฟต์แวร์ที่เป็น Interaction Design Lifecycle Model เนี่ย ก็เลยจะต้องมีเส้นเข้าจากผู้ใช้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีเส้นเข้าและเส้นออก เส้นเข้าเนี่ยก็คือตรงเนี้ยต้องมีผู้ใช้อยู่นะ ผู้ใช้ต้องเป็นคนให้ข้อมูลความต้องการของเขา นะเสร็จแล้วนักออกแบบก็จะมาออกแบบ ออกแบบเสร็จแล้วดีหรือเอ่อออกแบบมาแบบแรกกลับขึ้นไปเช็คว่าผู้ใช้โอเคไหม เห็นไหมคะ ก็มีการประมวลผลอีกว่าสิ่งที่ออกแบบมันดีไหม ถ้าไม่ดีก็ออกมาออกแบบใหม่ ยังไม่พัฒนาเลยนะ เห็นไหมคะ อันนี้แค่ออกแบบเฉยๆนะ ตรงนี้มันก็จะวน ถ้าตรงไหนออกแบบดีแล้วก็จะเริ่มมาสร้าง สร้างในที่นี้นะคะ สร้าง interactive version อาจจะไม่ใช่ product สุดท้าย มันก็จะมาเป็นการสร้างอะไรคะ prototype ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกระบวนการตรงไหน ช่วงแรกอาจจะเป็น low fidelity ให้เขาเห็น U I ก่อน sketch sketch โอเคไหมอ่ะ evaluate evaluate ไม่ดีก็ย้อนกลับไปแก้ requirement นี่คือ life cycle ของเอ่อ interaction design นะ มีผู้ใช้เส้นเข้าตรงนี้คือมีผู้ใช้ให้ feedback นะ ถ้า evaluate ประมวลผลเสร็จแล้วก็ค่อยเอาออกมาเป็น product สุดท้าย แต่สังเกตคือมันจะ redesign เยอะ แล้วก็สร้าง prototype ขึ้นมานะคะ มันก็จะทำทีละขั้นตอนเป็นส่วนๆไป อันนี้คือภาพกว้างๆของเอ่อ Interaction Design Life Cycle Model แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าอยากให้ละเอียดน่ะ เอากระบวนการที่เราเรียนมาประมวลผล เอ่อ วิธีการประเมินต่างๆอ่ะ มาให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม ทางนัก เอช ซี ไอ เขาก็เลยบอกว่าได้ ฉันมี HCI Lifecycle Model มาให้คุณนะ ให้คุณรู้เลยว่าตรงไหนที่จะต้องใช้เทคนิคอะไรในการประมวลผลกับผู้ใช้ เห็นไหมคะ HCI Lifecycle Model แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนเนี่ยหลักๆ stage ที่ หนึ่ง ขั้นตอนแรกเขาเรียกว่า Initial Design เป็นช่วงที่เริ่มออกแบบนะ ออกแบบก็คืออามาดูซิ เป้าประสงค์ของเราต้องการจะไปทำอะไร เห็นไหมคะ Design Objective เสร็จแล้วมาทำ Task Analysis ก็คือมาวิเคราะห์กิจกรรมเดิมของผู้ใช้ เห็นไหมคะ โดยโฟกัสด้วยผู้ใช้ เห็นไหมคะ จะมีผู้ใช้มามีส่วนร่วมด้วยนะ ว่ากิจกรรมเหล่านี้มันมีขั้นตอนการทำงานแบบนี้นะ อาจจะทำ เค แอล เอ็ม อ่า ใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดู เค แอล เอ็ม มาไล่ว่า เฮ้ย ถ้าจะล็อกอินต้องกดปุ่มไหนบ้าง ถ้าจะลบไฟล์จะต้องทำยังไงบ้าง ก็มาไล่กิจกรรม Task Analysis ของผู้ใช้ หรือเป็นการทำเอ่อ เอ่อ โดยเน้นผู้ใช้เป็นหลักนะ ก็จะมีการทำ Persona ตรงนี้นะ แล้วก็ไปเช็คอะไรคะ Usability Goal User Experience Goal แล้วก็ Design Guideline ต่างๆ ว่าเราไปตอบโจทย์ให้เขาได้หรือยังนะคะ เราออกแบบเป็นหน้า ยู ไอ ออกมาโดยใช้หลักการการออกแบบต่างๆ เสร็จแล้วเอาสิ่งที่เราได้มานะคะ ข้อมูลตรงนี้จาก guideline ที่เราเลือกนะคะ ว่าเราเลือก Usability Goal Principle ข้อไหน แล้วก็มาลองทำดูซิว่า เอ๊ะ ถ้าผู้ใช้เห็นประมาณนี้จะโอเค มีกระบวนการการทำงานแบบนี้โอเคหรือยัง ถ้ามีกระบวนการการทำงานโอเคแล้ว ก็จะเริ่มมาทำ Prototype เห็นไหมคะ ตรงนี้คือเราเหมือนกับเก็บ requirement อะ ได้ functional non functional ละจากการทำเอ่อจากการทำ task analysis แล้วก็เลือก usability goal user experience goal มานะเอาสิ่งเหล่านี้มาเริ่มทำ prototype prototype เสร็จก็จะให้ผู้ใช้ทดลองเห็นไหมคะ ให้ผู้ใช้ทดลอง มันจะทดลองเป็นส่วนๆก็ได้เห็นไหมมันมีเส้นย้อนกลับทดสอบ prototype อาจจะเป็นเอ่ออะไรคะ horizontal prototyping เอ่อแล้วก็ vertical ก็คือทดสอบฟังก์ชันก่อน ทดสอบ flow การทำงาน ทดสอบหน้า ยู ไอ ก็ค่อยๆ ทดสอบทีละส่วน พอทดสอบเสร็จแล้วนั่นแหละ ถึงค่อยเริ่มพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็เอามาทดสอบเป็นการประมวลผลภาพรวมของระบบ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาบอกว่า formative evaluation formative คือการทดสอบทีละส่วน อย่างที่อาจารย์บอก ทดสอบฟังก์ชันที่ หนึ่ง การบวกลบคูณหาร ทดสอบหน้า ยู ไอ ฟอนต์ สีธีมต่างๆ ก็ทดสอบไปทีละส่วนทีละส่วน แต่ตอนสุดท้ายต้องได้ระบบทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาระบบทั้งหมดเนี่ยมาทดสอบกับผู้ใช้ แล้วก็มาเช็ค benchmark ก็คือ usability goal user experience goal ที่เราตั้งไว้ตรงนี้ ต้องล็อกอินได้ภายใน สอง วิอ่ะมาให้เขาทดลองระบบแล้วทดลองแล้วผ่านไหม สอง วิจริงไหม ถ้าไม่ผ่านย้อนกลับไปใหม่นะคะ ย้อนกลับไปเก็บใหม่ว่า เอ้ย ไอ้กฎที่เราตั้งไว้ usability goal user experience goal ที่เราตั้งไว้ มันปรับได้ไหม ถ้าปรับแล้วมันจะมีผลต่อความรู้สึกของผู้ใช้หรือเปล่า นึกออกไหมคะ นะ อันนี้คือการทำทดสอบภาพรวม แล้วก็มาเช็คกับ usability goal ที่เราตั้งไว้ user experience goal ที่เราตั้งไว้ เล่นแล้วสนุกไหมนะ เราบอกว่าถ้าสนุกเขาจะต้องประประเมินออกมาตามแบบความพึงพอใจต้องได้ สี่ เต็ม ห้า แต่พอมาใช้จริงๆได้ สาม เต็ม ห้าเงี้ย ก็ต้องย้อนกลับมาแล้ว เฮ้ย เราออกแบบอะไรผิดทำไมมันถึงไม่สนุก เราจะต้องมาแก้ prototype ใหม่ไหม ให้เช็คว่าตรงไหนที่มันไม่สนุกแล้วก็มาเช็คใหม่ นี่คือกระบวนการการออกแบบโดยเน้น HCI เป็นหลักที่เขาเรียกว่า HCI Lifecycle Model เราจะเห็นกระบวนการที่เราเรียนมาเอามาใช้ในกระบวนการการออกแบบตรงนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ มันก็จะมีกระบวนการการออกแบบทางด้าน HCI ตัวอื่นอีกที่เรียกว่า Star Model นะ Star Model เขาบอกว่ามันเป็นดาวไหมคะ เหมือนดาวเลย แต่จุดศูนย์กลางคือการประมวลผล ประเมินผลไหมคะ ประเมินผล evaluation เป็นคีย์หลักเลย คุณได้ requirement มา เห็นไหมคะ คุณได้ความต้องการของผู้ใช้มา มาจากไหน นี่มาจากผู้ใช้ มีเส้นเข้ามาจากข้างนอกหมดเลย คือมีผู้ใช้มามีส่วนร่วมด้วยทุกกระบวนการ เก็บ requirement ได้ผู้ใช้มา มาประมวลผลกับผู้ใช้ก่อน เอ๊ะ persona ทำถูกหรือยัง scenario ทำถูกหรือยัง ได้ requirement มา ถูกไหมคะ ไอ้ scenario ก็มาแยกเป็น เค แอล เอ็ม อีก task analysis functional analysis เช็คกับผู้ใช้อีกว่าเนี่ย scenario ที่ฉันทำมาถูกไหม ถูกไหมคะ ประเมินผลกับผู้ใช้นะ task analysis เค แอล เอ็ม ทำออกมาถูกไหม แล้วก็เริ่มทำ prototype ทำ prototype ก็เอามาเช็คกับผู้ใช้เหมือนกันกับเมื่อกี้ แล้วก็เริ่มพัฒนาซอฟต์แวร์จริงๆ ก็มีการประมวลผลทุกครั้ง Star Model เขาบอกว่า Key Idea คือมีผู้ใช้มาประมวลผลทุกขั้นตอน เห็นไหมคะ นอกจากนี้นะเขาบอกว่า เอ้ย เวลาทำเข้าไปบริษัทใหญ่ๆจริงๆอะ่ะ มันจะต้องผ่าน ไอ เอส โอ อ่ะ ถ้าเราไม่ทำแบบ Waterfall มันมีเอกสารทุกขั้นตอน มันก็จะไม่ผ่าน ไอ เอส โอ นะ ถูกไหมคะ ไอ เอส โอ Standard ของเขา ทาง เอ่อ เอ่อ ทาง Usability Design ก็เลยบอกว่า อ่ะ ไม่เป็นไร ฉันมี Usability Engineering Life Cycle นะ ที่มาตอบโจทย์ตรงนี้ให้ เขาเรียกว่า ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่ศูนย์เจ็ด นะ มันก็บอกเลยว่าเนี่ย การเก็บข้อมูลจะต้องเน้นผู้ใช้เป็นหลักนะ Human Centered Design เห็นไหมคะ ก็มีผู้ใช้มามีส่วนร่วมด้วย และสิ่งที่คุณจะต้องทำก็จะต้องมีเอกสารตามขั้นตอนนี้นะ ได้ความต้องการของเขา เข้าใจความต้องการของเขา ใส่เป็นเอกสารมานะคะ แล้วก็ความเข้าใจในการนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในสิ่งแวดล้อมของเขา ในสังคมของเขา แล้วก็เริ่มสร้าง prototype เริ่มสร้างสิ่งที่เราจะไปช่วยเขาแก้ไข เช็คว่า prototype ตรงนี้ไปตอบโจทย์ requirement ของเขาหรือเปล่า เช็คตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมของเขาหรือเปล่า นี่คือ ไอ เอส โอ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่ากระบวนการหลักๆอ่ะในการออกแบบทางด้าน เอช ซี ไอ เนี่ย หนึ่ง ต้องเก็บ requirement โดยที่เราจะต้องรู้ว่าผู้ใช้คือใคร ถูกไหมคะ เราเน้นว่าผู้ใช้จะเป็นหลักเลยในการออกแบบ ผู้ใช้จะมีส่วนร่วมด้วยในกระบวนการการออกแบบ พอได้ออกแบบมาแล้วนะ มันจะไม่ออกแบบครั้งเดียว มันจะออกแบบหลายๆครั้งเพื่อมีการประเมินการใช้งานของแต่ละแบบที่เราออกมา แล้วก็มีการสร้าง prototype ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือกระบวนการการออกแบบหลักๆของทางด้าน เอช ซี ไอ เน้นผู้ใช้เข้ามามีส่วนร่วมด้วย และการทำเอกสารเน้นอะไรคะ Usability Goal User Experience Goal ที่เราตั้งเป็น benchmark ตั้งแต่แรก ว่าเราเลือก Usability Goal ข้อไหน แล้วตั้งเกณฑ์ไว้เบื้องต้นว่าถ้าจะให้เกมนี้ประสบความสำเร็จนะ การใช้งานง่าย Usability นะคะ มันจะต้องมาเป็นข้อแรก เพราะฉะนั้นผู้ใช้จะต้องสามารถเล่นเกมผ่านด่านหนึ่งได้ภายใน หนึ่ง สอง วินาทีหรือ สอง สอง นาทีเป็นต้น คือเราตั้ง benchmark ไว้ พอเราตั้ง benchmark ไว้ เอาไปออกแบบและพัฒนานะ มีการทำหลายๆรอบ ออกแบบหลายๆรอบ prototype อันที่หนึ่ง ทดลองสี prototype อันที่สอง ทดลอง flow การทำงาน prototype อันที่สาม ทดลองเรื่องการทำงานของฟังก์ชันที่หนึ่ง นึกออกไหมคะ เราก็จะมีการทำ iteration design ทดสอบหลายๆครั้ง สร้าง เอ่อ prototype หลายๆตัวมาให้ทดสอบ นี่คือ key หลักเลยในการทำงาน สาม ขั้นตอนนี้นะคะเน้นผู้ใช้เป็นหลักนะมีการทำ benchmark usability goal user experience goal เลือกไว้ให้ชัดเจนตั้งแต่แรก แล้วก็ประมวลผลด้วย usability goal user experience goal ที่เลือกไว้ นักออกแบบไม่สามารถออกแบบได้ถูกต้องในครั้งแรกหรอก นี่คือความ นี่คือ key concept ของการทำ HCI design นะคะการออกแบบอย่างรวดเร็ว Prototype ก็เลยเป็น key สำคัญว่าเราจะเลือก Prototype ตัวไหนมาใช้ในกระบวนการการออกแบบแต่ละครั้งนะคะมาประมวลผลตัว user นะคะแต่ละครั้ง เวลาเราเข้าไปเก็บ requirement อย่างที่บอกผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าผู้ใช้คือใครนะผู้ใช้นะคะแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆนะเวลาเรามองผู้ใช้นะคะผู้ใช้หรือ stakeholder บางที่ก็เรียก stakeholder บางที่ก็เรียกผู้ใช้นะผู้ใช้จะแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ตาม Eason นะ Eason บอกว่าแบ่งผู้ใช้เป็น สาม กลุ่มนะ กลุ่มแรกเราเรียกเขาว่า primary ผู้ใช้หลักคนที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวที่เรากำลังพัฒนาจริงๆนะ secondary คือกลุ่มที่ สอง กลุ่มนี้อาจจะได้ใช้บ้างบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเหมือนกับว่าให้คนนี้ใช้แทนนะให้กลุ่ม primary ใช้แทน <coughs> กลุ่มที่ สาม คือ tertiary กลุ่มนี้ไม่เคยได้ใช้ซอฟต์แวร์เลย แต่ชีวิตเขาอ่ะจะมีผลกระทบจากการนำซอฟต์แวร์นี้มาใช้ อาจารย์จะเอาภาพให้ดูนะคะ primary นะถ้าเราทำระบบแคชเชียร์นึกออกไหมคะ ไปซูเปอร์ระบบแคชเชียร์ที่เขาตืดตืดสินค้า primary คือกลุ่มไหน คือกลุ่มคนที่พนักงานเช็คเอาท์แคชเชียร์ตรงนี้แหละ เขาได้ใช้ซอฟต์แวร์ทุกวัน ถูกไหมคะ ใช้ได้ใช้ประจำเลยนะคะ นี่คือเขาเลยนะ กลุ่มนี้คือ primary user เวลาเราทำ persona เราก็ต้องย้อนกลับมาดูตรงนี้ว่าเรามี primary user หรือยังนะ แล้ว primary user แบ่งเป็นใครบ้าง ตรงนี้คือการทำ persona เสร็จแล้ว secondary คือกลุ่มไหน secondary คือกลุ่มที่ไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์หรืออาจจะได้ใช้อ่ะมันมีระบบเช็คเอาท์อัตโนมัติไหม ลูกค้าอาจจะได้ไปเช็คเอาท์อัตโนมัติเองบ้าง แต่บางครั้งส่วนใหญ่ก็จะมาที่แคชเชียร์นี่แหละ แล้วให้เขาทำให้นะ หรือนะจะเป็นผู้จัดการสาขาที่เอ้ยพนักงานไม่พออ่ะ พนักงานไม่พอพนักผู้จัดการสาขาก็ต้องมาช่วยพนักงานในการเช็คเอาท์บ้างบางครั้ง แต่ไม่ได้ทำประจำนะ ตรงนี้คือพวกของเอ่อ secondary user หรือ secondary stakeholder นะอย่าลืมตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเวลาเรานึกภาพ persona พยายามนึกถึงกลุ่มเหล่านี้ด้วยนะแล้วมีกลุ่ม tertiary กลุ่มนี้คือพวกไหน โอ้โห อันนี้คือเอ่อ Tesco Lotus ถูกไหมคะ พวกเอ่อ tertiary คือพวกไหน คือ ซี อี โอ ของ Tesco Lotus อะไม่เคยได้มาหน้างานเลย ไม่เคยได้ใช้พวกนี้หรอกซอฟต์แวร์ แต่เขาได้ผลประโยชน์คืออ่ะลูกค้ามีความพึงพอใจนะคะหรือได้ผลประโยชน์คือเห็นรายงานซื้อขายทั้งปีได้อย่างรวดเร็วขึ้น หรือเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะซื้อซอฟต์แวร์เรา แต่เขาไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์นะ นี่คือพวก tertiary นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นจำให้ได้ เฮ้ย user มันต้องมี สาม กลุ่มนะ primary secondary tertiary เวลาเราทำ persona เราก็ต้องคิดดูว่า สาม กลุ่มนี้จะมีผลต่อการใช้งานระบบของเราไหม ถ้ามีก็ต้องมาทำ persona สำหรับคนเหล่านี้ด้วยนะคะ อันนี้คือหลักการที่สำคัญเลยในการกระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์แต่ละครั้งนะคะ เวลาเราพัฒนาซอฟต์แวร์แต่ละครั้งอ่ะผู้ใช้คือใคร persona เรามีใครบ้าง แล้วเเขาต้องการอะไรนะคะ เราเก็บ requirement ทำความเข้าใจตรงนี้ แล้วก็มาทำอะไรคะ มาคิดนะคะ แล้วก็สร้าง prototype เยอะๆ ให้เขาเปรียบเทียบอย่างเช่นอ่ะทำระบบขึ้นมา เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบแนวตั้งแนวนอน คีย์บอร์ดแบบไหน เราก็ต้องมาสร้างให้เขาเลือก แล้วก็มีการประเมินผลกับผู้ใช้ นี่คอนเซปต์เลยของ HCI Design คือทำ prototype ให้เร็ว ให้ให้เร็ว แล้วก็ให้เยอะเพื่อจะได้เข้าใจผู้ใช้นะทำความเข้าใจว่าเขาชอบไม่ชอบอะไร แล้วในที่สุดก็จะได้ Product สุดท้ายออกมา ที่มีการผ่านการประมวลผลจากผู้ใช้แล้วนะคะวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้เห็นกระบวนการการทำงานของเอ่อ HCI Lifecycle นะคะว่ามันมีแบบหลาย ๆ แบบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบไหนเป็นหลัก เราจะเลือกแบบ Star หรือถ้าบริษัทเราต้องมี ไอ เอส โอ เราก็ต้องต้องเลือก Usability Engineering Lifecycle แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่ เราก็อาจจะใช้ HCI Lifecycle ให้เห็นกระบวนการเลยว่ากระบวนการนี้เราจะเอาเทคนิคไหนมาใช้ในการออกแบบ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเราเน้น Usability Design นะเราจะต้องมีการนำผู้ใช้มามีส่วนร่วมด้วยในกระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็ยึด Usability Goal User Experience Goal มี benchmark ในการทำซอฟต์แวร์ว่าเรามีเป้าหมายในการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อตอบโจทย์ Usability Goal ข้อไหน User Experience Goal ข้อไหน แล้วตั้งเกณฑ์ไว้ ว่าเขาจะต้องเอ่อเล่นเกมนี้ แล้วก็มีความสุขกับมัน โดยที่เราไม่ได้บังคับอะให้อย่างน้อย ห้า นาที นะคะหรือเขาจะกลับมาเล่นซอฟต์แวร์นี้ใหม่ แล้วเขาจำได้ทันทีว่าเมนูอะไรทำงานยังไงไม่เกิด error หลังจาก หนึ่ง อาทิตย์ อันนี้ก็คือ learnability ใช่ไหม remember how to use มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือก usability goal ข้อไหน แล้วเราก็ตั้งเกณฑ์ไว้เบื้องต้น เพื่อเกณฑ์เหล่านี้จะมาใช้ในการประเมินในกระบวนกระบวนการการออกแบบซอฟต์แวร์ของเรานะเพราะเราจะมีการทำประเมินผลอยู่เรื่อยๆกับผู้ใช้นะนี่คือคอนเซปต์ของการทำกระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์โดยเน้น UX UI HCI เป็นหลักนะวิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมเรื่องผู้ใช้นะ ผู้ใช้แบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆ primary secondary tertiary แตกต่างกันยังไงนะคะ โอเค วิดีโอนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ